สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมแทนวลิตหวันวิทู Developer Relation จากบริษัท LINE ประเทศไทยครับ
ผมตีจิรวัฒน์ กรันวิทยาการ Tech Evangelist จากบริษัท LINE ประเทศไทยครับ ตั้งแต่สัปดาห์หน้าเป็นต้นไปนะครับ เราจะปล่อยซีรีส์ที่ชื่อว่า LINE Developer Secret Tips นะครับ
โอ้
เป็นซีรีส์ที่รวบรวมเคล็ดลับนะครับ เทคนิค Tips ต่างๆ ในการพัฒนา LINE API นะครับ เสิร์ฟตรงถึงหน้าจอนักพัฒนา LINE ทุกคนและทุกสัปดาห์ด้วย
ทุกสัปดาห์เลยพี่
ย้ำว่าทุกสัปดาห์นะครับ โดยเนื้อหาของพวกเราเนี่ยได้รวบรวมมาจาก community ของพวกเราเนี่ยแหละนะฮะที่ชื่อว่า
อืม
LINE Developers Thailand นะครับ และที่สำคัญพิเศษไปกว่านั้นนะครับ เนื้อหาทั้งหมดคุณจะหาอ่านจาก document ไม่ได้แน่นอน
โอ้ยคุณพระ
Exclusive สุดๆนะฮะ
สุดยอดนะครับ ตัวซีรีส์นี้นะครับ เราจะออกเป็นวิดีโอสั้นๆนะพี่ตี
ครับ
ประมาณ 5-10 นาที
คือดูสบายๆ
ใช่นะครับ เราก็จะมีผมมีพี่ตีอาจจะมีexpert ท่านอื่นนะครับ
ครับ
มาสอนเรียกได้ว่าแบบจับมือทำเลย
คือต้องทำได้แน่นอน
ใช่นะครับ เราจะสอนแบบ step by step นะครับ แล้วก็เรามั่นใจว่าจะง่ายแล้วก็สะดวกกับนักพัฒนาแน่นอนครับผม
เยี่ยมเลยครับ และใครที่กำลังชมวิดีโอนี้อยู่นะครับ EP นี้เรียกได้ว่าเป็น EP 0หรือ EP ตั้งไข่ของพวกเรานะครับ สัปดาห์หน้านะครับ EP แรกจะออกแล้วนะครับ ใครที่มีโอกาสได้ดูก่อน
ครับ
นะฮะทำก่อน
ครับผม
เก่งก่อนคนอื่น
โอ
อัน้นี้ผมว่าสำคัญมาก
ย สุดยอด
นะฮะก็อย่าลืมที่จะ subscribe นะฮะตัว YouTube Channel ของพวกเรา LINE Developers Thailand นะครับ กดสั่นกระดิ่งไว้ด้วย ก็จะยิ่งดีนะครับ
ดีมากเลย
อีกหนึ่งช่องทางก็คือแฟนเพจของพวกเรานะครับ LINE Developers Thailand เช่นกันนะครับกดไลค์ไว้เลยนะครับ
ครับ กดไลค์ไว้
แล้วมั่นใจได้เลยว่าคุณจะไม่พลาดตอนสำคัญสำคัญจากเราแน่นอนครับ
ครับผม งั้นเดี๋ยวสัปดาห์นี้ลาไปก่อนนะพี่เตครับ
ครับ
เดี๋ยวเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับผม
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ